คุณแล้วจ้าทุกคนเอ้ย ไปรอคุณพ่อก่อน นี่ค่ะทุกคน คืนแฮะ มาดูงวดนั้นไม่เห็นมีสักดอก ตอนนี้มาจากไหนล่ะ โอ้ยคุณน่ะ แล้วคืนพาดพี่น้อง มึงดู กบไฟกบไฟอันนี้กบไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไว้อย่างเงี้ยพอคุณพ่อเห็นเดี๋ยวแกจะเหยียบเอา อืม พุ่นพุ่นพี่น้อง พี่น้องเอ้ย สินั่งเหยียบแล้ว อือหือเป็นก้อนอยู่ทุกคน หา เนี่ยเห็นตรงนี้อยู่ เนี่ยเนี่ย โอ้โห โอ้ยเอากลุ่มนี้ก่อน เห็ดยังไม่ขึ้น ดีมาก แต่ก็เริ่มมาแล้วฤดูร้อนเริ่มมาแล้ว ไปก่อนนะเนี่ย หันมาทางนี้ดีกว่า เก็บตรงนี้ก่อน นี่ อู้นะนะ för jag har två fingrar här.
Mm. Mm, ganska fint kantarell då.
Mm. Fästing.
Mm.
Jag ska ta bort snart. Du.
Fästing.
Fästing biter mig. นี่ละเห็บค่ะทุกคน
Mm.
โหนแห้ง ไว้นะคะ มันยังเล็กอยู่ในช่วงนั้น เอาพวกนี้ก่อน
Det är varmt att vara här, Ken. Känner du det?
นี่แหละถ้าถ้าอย่างนี้เราเราใช้ เราใช้มือนะคะ ตัวเล็กเขาไอ้ดอกเล็กๆเขาก็ยังอยู่อ่ะ ถ้าเราใช้มีดคือเขาคือมันตัดมาทั้งยวงเลยทุกคนเอ้ย ตัวเล็กเขาก็แบบ ดอกเล็กๆเขาก็มาด้วยนะเห็นไหม อย่างเงี้ยเขายังอยู่นะเห็นไหม เห็นไหมดอกเล็กๆยังอยู่ อืม อย่างเงี้ยไว้ เนี่ย ดูค่ะทุกคน แป๊บนึงครึ่งคู่ทางเลย
Ser ni här?
Den här ser jättefin ut. Wow. Ta några här också då. Perfekt. Och med här nere. De är lite små, vi kan ta dem också.
มาดูนะ แม่มาแม่เก็บต่อแม่เห็น
Men de du hittar bara dem på ett ställe.
นี่ ค่ะ Så. นี่ค่ะทุกคน Det betyder de kommer eller?
Ja.
Det är inne.
Inne var.
Som du går.
Känner jag.
Mm.
Vi gick vid vägen.
Mm.
Ingen hittar någon svamp där.
Yes. Mm.
Ska vi se.
Stora ขาผุนะฮะ ตรงนี้เป็นชุ่มฉ่ำอยู่นะ แต่ตรงนู้นทำไมมันเป็นแบบแห้งๆ ตรงนี้มันเป็นเหมือนชุ่มๆ นี่ปะเนาะ ป้าเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้ว น่าพุ่นนะ พุ่นพุ่นพุ่น ป้าด พุ่นนะ พี่น้องเอ้ยพุ่น ป้าดติดท่อ ขึ้นร้ายแล้ว ปาดปาดปาด พุ่นนะ ไปนั่นอีกนี่เห็นไหม นี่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  นี่ พุ่นนะพี่น้อง อ้าวติดท่อ ขึ้นหลายแล้วเก็บเก็บเก็บ เก็บเร็ว เก็บเร็วเร็ว เก็บเร็วเร็ว น้องเอ้ย ตัดขาบ่ได้เด้อ แม่แบงใส่เฟือกข้างหนึ่งเนี่ยข้างที่ถือกล้องเนี่ยเอาสองนิ้วถือนะทุกคนเอ้ย ตอนนี้รู้สึกเกร็งมาก อืม อืม ขาแม่จกเอาล่วงเอาขาเด้อจกเอาล่วงเอาขาพี่น้องคุณนะเอาไปกินข้างทางบ่ต้องสนใจดอกค่ะคันห้าบ่เก็บคนอื่นก็เก็บคือเก่าเอาไปกินพุ่นนะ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 ว้ายดูทุกคนน่ารักเชียว Snickle.
Mm.
Vet du? Filma dem. Jag tror vill du filma dem?
Jaha, nej, varför ska jag filma den?
Det var roligt. Det är gulligt. Ah, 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 det är mycket. เบิ่งนะพี่น้องเบิ่งเบิ่งนะเออ inte kommer det?
Jo, men jag vet inte, de har väldigt.
ว้ายดูดิทุกคนนี่ดูดูดูคนละ หันนะ
Jo,
โอ้ยทั้งเก็บทั้งยานให้จังได้เลยขอนะแบ่งกันกินนะตัวเองอยู่ในป่าตัวเองกินได้ตลอดเวลาไม่เป็นไรมั้งเขามาไกลเขาขอเด้อจกเอาล่วงเอาขาใหญ่ๆอวบๆมันน่ะปาดปาดขาพี่น้องเอ้ยอยู่นี่อีกอยู่นี่อีกโอ้ยแด Vad?
Va?
Kantarell?
Ja.
โอ้ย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 ก็อดใจว่าไหวล่วงละอาให้โอ้โห
Ja, det är bra.
อยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคนนี่อ๋อ
Ja, det är det då.
Kolla. Jag måste det gänget
Mm.
tvätta dem.
Du har, där, kolla en, två, tre, jättestor. Ser du?
Mm, jag ser de här. Här är mer. Och här är mer här borta också.
Mm.
Här.
Mm.
Skogen.
Här är det. Så. แถวนี้เนาะ โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะว่าแล้ว เคยเห็นอยู่แถวนี้แม่ มีอีหลีอีหลอ พุ่นน่ะ หอยทาก ทากหน่อยเนาะ โอเคค่ะทุกคน ได้เยอะแล้วจะ จะกลับบ้านแล้วนะคะ มาดูผลงานกันค่ะ นี่ค่ะผลงานนะคะทุกคน ไปกลับบ้านกันเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่จ้ะสวัสดีจ้า